เพียรพยายาม ในการที่จะประคับประคอง สติหรือประคับประคองจิตที่ให้ตั้งอยู่ ในความสงบนี้ ให้เป็นภาคพื้นปกติเรื่อยไปอย่างนี้ แล้วไอ้ความรู้สึกของจิตที่มีสติปัญญาควบคุมอยู่นี่นะ เนี่ยมันจะเป็นหลักสำคัญทีเดียว เพราะว่าไอ้ก่อนนี้มันไม่ได้เคยตั้งหลักเอาไว้นะ มันก็เลย ล้มลุกคลุกคลานไปมากแล้วนะ อีตอนนี้มันรู้จักตั้งหลักได้แล้วนะ พยายามประคับประคองจิตเอาไว้เสมอทีเดียว เผลอน้อยนี้ก็เป็นเครื่องหมายว่าสติปัญญานี้ได้เป็นพี่เลี้ยงของจิตมากขึ้นแล้ว คอยตรวจคอยสอบคอยรอบคอยรู้อยู่รอบด้านไปหมด แล้วการกระทบผัสสะนี้ก็ พิษส่งก็เลยลดจำนวนไปไอ้ที่จะไปแพ่งเกิด ชอบไม่ชอบยินดียินร้ายอะไรเหล่านี้นะ ล้วนแต่ว่ามันหมดฤทธิ์เรื่อยไปก็แล้วกัน เมื่อมีการมองย้อนกลับเข้าข้างในแล้วนะมันดับ อะไรต่ออะไรได้เรียบไปเรื่อยๆไปเอง ไม่ให้มันก่อทุกข์ก่อโทษเกิดขึ้นมา เพราะว่าไอ้ความที่เรามีสติปัญญาเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจอย่างเดียวนี่นะ นี้มันคุ้มครองได้หมดจริงๆ เพราะว่าไอ้กิเลสตัณหาจะมาโผล่ขึ้นทางไหนทางผัสสะ ทางตาทางหูเป็นต้น เราก็รู้จัก สำรวมรู้จักระวัง แล้วก็รู้จักพิจารณาปล่อยวางมัน ทั้งภายนอกทั้งภายในอยู่เป็นประจำแล้ว ก็นับว่าการปฏิบัติประจำวันนี้ เป็นการเดินตามรอยของพระได้ ตามสติปัญญาของแต่ละคนด้วยกันทั้งหมดนี่นะ แล้วก็มีจุดรวมก็คือว่า กวาดกิเลสออกนี่นะให้จิตเนี่ยมันสะอาดหมดจดงดงามขึ้นมา ทั้งทางกายทางวาจาก็ปราศจากโทษเรื่อยไปแล้ว นี่ขอให้พยายามกันให้เต็มความสามารถ แล้วข้อปฏิบัติอย่างนี้ ไม่ไปอื่นละตรงแนวไปสู่นิพพานทีเดียว คือว่าจะเอียงเทไปสู่นิพพานทั้งหมด ไม่ว่าในลักษณะอย่างไหน เป็นจุดรวมที่ว่ากวาดทิ้งแล้วมันก็เกลี้ยงมันก็สะอาด แล้วมันก็ไม่มืดมัวมันก็มีความสว่างไสวขึ้นมา เพราะว่าได้มองเห็นข้อเท็จจริงอยู่ ทั้งภายในทั้งภายนอกแล้วนะ ว่ามันไม่มีอะไรมันว่างจากตัวตนมันว่างจากตัวตน นี้มันเห็นทั้งภายนอกภายในได้แล้วแล้วก็ ไม่ไปอื่นแล้วเอียงเทไปสู่นิพพานเรื่อยเทียว แล้วข้อปฏิบัติอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปเอาอะไรมากมายเลยครับ อ่านตัวเองอยู่เป็นประจำเท่านั้น กวาดกิเลสทิ้งอยู่เป็นประจำเท่านั้น แล้วมันก็สะอาดหมดจดเรื่อยไป เพราะว่าไอ้สติปัญญาที่มีการรู้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไม้กวาดอย่างดีแล้วมันเป็นการทำให้ทุกโทษของกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ย ถอยกำลังเรื่อยไปทีเดียว เพราะว่าไอ้เครื่องมืออย่างนี้เรารับมันอยู่ ทุกวันทุกเวลา ไม่ว่าขณะไหนตลอด ยืนเดินนั่งนอนอะไรเนี่ยเราก็ซ้อมกันอยู่อย่างนี้เรื่อยไปครับสอบตัวเองอยู่อย่างนี้เรื่อยไปทีเดียว แล้วการผิดพลาดพลั้งเผลอก็น้อยน้อยไปเอง เพราะว่าไอ้หลักของสติหรือปัญญาเนี่ยมันมีกำลังมากขึ้น และไอ้กำลังของกิเลสตัณหาอุปาทานมันก็จะถอยกำลังไป เพราะงั้นเหมือนกับเราจุดไฟขึ้นความมืดก็หายไปเอง นี่เราจะต้องพยายามพยายามให้เต็มความสามารถนะ เพราะว่าไอ้สติปัญญาที่เป็นเครื่องมือสำคัญเนี่ย ที่ได้รับให้มันคมอยู่เสมอแล้ว มันก็จะตัดอะไรขาดออกไปได้หรือปล่อยวางอะไรออกไปได้ง่ายหรือเด็ดขาดออกไปได้ ในบางสิ่งบางอย่าง เราจะต้องเด็ดขาดกับมันก็เด็ดขาดกับมันซะเลยทีเดียว เช่นกับการอดไอไออดของเสพติดนี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าว่ามีการอ่านภายในรู้จักดับตัณหาได้แล้วนะ ไม่มีการติดอะไรเลย แม้แต่ไอ้รูปนามขันธ์ห้าที่เคยยึดมั่นถือมั่นนี่ก็ไม่ติด ไม่ติดว่าเป็นตัวเราคือไม่ยึดถือเป็นตัวเราของเราแล้ว แล้วไอ้อื่นๆนะมันจะมามีกำลังได้ยังไง เพราะว่ากำลังใหญ่ที่เราจะตัดรอนทอนกำลังไอ้พวก ความยึดมั่นถือมั่นนะในขันธ์ห้าเนี่ยในรูปนามนี้ ถ้าว่ามันแยกออกไปเป็นรูปธาตุนามธาตุแล้ว ทุกสิ่งเนี่ยไม่มีอะไรเป็นของสำคัญเลย ละได้ขาด ไปเลยก็มี เพราะว่ามันเป็นกำลังใหญ่ที่สติปัญญาที่จะเป็นเครื่องอ่านออกนั่นเอง เมื่อมันอ่านออกแล้วมันก็ต้องไม่ ไม่หลง แล้วก็มันก็ต้องไม่ไปอร่อยอร่อยกับไอ้สิ่งที่เป็นมายาของกิเลสตัณหา มันก็เป็นเครื่องอ่านอยู่ในตัวจิต และไอ้กิเลสตัณหานี่ก็ จะตายไปทุกวันนะนะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้เหยื่อคือว่าไม่ได้ป้อน เหยื่อให้มันสมอยาก เราคอยตัดรอนทอนกำลังคือว่าคอยคาเหยื่อทิ้งคือว่า ไม่เอาอะไรอร่อยนั่นเอง และไอ้ตัณหานี้ก็เลยหมดกำลังในที่สุดมันก็จะผอมตายไปเอง เราอย่าให้อาหารมันก็แล้วกัน ไม่ว่าทั้งภายในไม่ว่าทั้งภายนอก คอยพิจารณาปรงตกปล่อยวางเอาไว้ให้มันว่างจากตัวตนไปให้ได้เท่านั้น และกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยนะ มันก็จะผอมตายไปเรื่อยไปทีเดียว แล้วไอ้จิตใจนี้มันจะได้หยุดนะไม่เป็นทาสของตัณหา คือว่าตัณหามันจะได้ไม่เข้ามาปรุงจิต ให้เราร้อนให้ดิ้นรนไป ในลักษณะที่ว่าต้องการเหยื่อของกามคุณ ทีนี้มันจืดจางว่างเปล่าไปได้ เพราะว่าเรามีการพิจารณาปรงตกปล่อยวางมันอยู่ แล้วก็ไม่หลงไหลไปเอาอร่อยอร่อยในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสผิวกาย หรือว่าในธรรมารมณ์นี่นะ เราคอยตัดอาหารไม่ให้ตัณหามันเข้ามาปรุงจิตเนี่ยอย่างเดียวแท้ๆทีเดียว ถ้าว่าตัณหานี้มันไม่เข้ามาปรุงจิตได้แล้วจิตนี้ก็ไม่มีทุกข์ เพราะว่าเราจะต้องพยายามดูอย่างเดียว คือว่าละตัณหาอย่างเดียวตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่า ให้ละตัณหาทั้งนั้น แม้ว่าจะเป็นคำพูดย่อๆก็มีความหมายลึกซึ้งนะ ในเรื่องให้ละตัณหานี่ ไม่ว่าลักษณะไหนหมด เราจะต้องมีการกรวดจับพิจารณาให้รอบคอบเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะละตัณหาได้ จากหยาบเข้าไปหาขั้นกลางขั้นละเอียดก็ได้ ขอให้พยายามให้เต็มความสามารถเท่านั้น ชัยชนะเรื่องนี้มีได้เพราะว่ามีอยู่แล้ว ตามที่ผู้ปฏิบัติก็ได้พบเข้ากับความว่าง ความสงบหรือที่มันปราศจากตัณหารบกวน ถึงจะได้เป็นบางครั้งบางคราวก็ยังนับว่าเป็นผลกำไรอยู่นั่นแหละ แล้วก็อาจจะเพิ่มพูนขึ้นมาอีก เพราะว่ารู้แล้วว่าไอ้การละตัณหาได้ทีไรเนี่ย จิตใจมันมีความว่างความสงบได้ตามสมควร แล้วทีนี้ถูกตัณหามายั่วมาแย่มายุมายงเนี่ย มันก็จะรู้ว่าไอ้นี่นะเป็นมายาทั้งนั้นคบกับมันไม่ได้ให้อาหารมันไม่ได้ จะต้องตัดรอนทอนกำลังมันเสีย และไอ้ตัณหานี่มันจะได้หมดกำลังไป แล้วกำลังของสติปัญญาก็จะได้มีขึ้น อย่างนี้มันเป็นข้อปฏิบัติที่อ่านเอาภายในจิตใจของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น แล้วก็ทำให้รู้สึกได้ว่า อยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมดแล้วนะข้อปฏิบัติที่ได้อ่านมาในการบันทึกประจำวันนี้นะ ไม่ว่าจะอ่านในข้อความ อธิบาย มากหรือน้อยก็ตาม แต่ว่าจุดหมายปลายทางมันรวมอยู่ในที่จิตว่างนั้นจากกิเลสทั้งนั้น เพื่อจะดับทุกข์ดับกิเลสจากสันดานด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะตรวจได้ทางหยาบหรือละเอียดอะไรก็อย่างเดียวกันอีก เพราะว่ามันต้องอบรมเหมือนกัน ที่จะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบรอบรู้เรื่อยไป เพราะว่ามันยังไม่พ้นอำนาจของมาร มันอยู่ในระหว่างทางเราก็จะต้องปฏิบัติด้วยความไม่ประมาท พิจารณาไปปล่อยไปวางไปเรื่อยไปอย่างนี้ แล้วมันก็จะพ้นอำนาจของมารไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราพยายามกันอย่างนี้เป็นปกตินิสัยแล้วนะ เนี่ยชีวิตเนี่ยจะมีความทุกข์น้อยลง และมันจะข้ามไปสู่ความพ้นทุกข์ ในขั้นสุดท้ายได้ แต่ว่าต้องพยายาม ด้วยความไม่ประมาท นั่นแหละมันถึงจะมีจุดหมายปลายทาง ที่จะหลุดรอดออกไปสู่นิพพาน หรือความไม่ ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปได้ นี้เรากำลัง มีการคิดพิจารณาศึกษากันอยู่ แล้วก็ได้รู้ได้เห็นของตัวเองจริงๆ โดยที่ว่าเราก็สามารถที่จะค้น คว้าดูว่า ไอ้โรคกิเลสตัณหามันสอพอขึ้นมา ในจิตในใจขณะไหนนี่ เราก็จับตัวมันได้ชัดหน้าชัดตาบ้างแล้วนะ ถึงจะมีการพ่ายแพ้มันไป ก็ยังรู้สึกได้ว่าไอ้นี่มันยังมี มีเชื้อนอนเรื่องอยู่ ถ้ามันโผล่อะไรขึ้นมาเราก็ ดับได้ แล้วอย่างนี้ มันเป็นความ รู้ด้วยสติปัญญาของเราจริงๆนะ แล้วมันก็ดับทุกข์ได้เรื่อยไปจริงๆเหมือนกัน ถึงในระหว่างทางนี้มันจะผัดกัน แพ้ผัดกันชนะบ้างมันก็เป็นของธรรมดาเพราะว่าจะต้องรอบคอบรู้เรื่อยไปทีเดียวเผลอไม่ได้เพลินไม่ได้ อย่างนี้มันก็เป็นข้อปฏิบัติ ที่ตามหลัก ของมัชฌิมาปฏิปทาอยู่ในอยู่ในตัวเองด้วยกันทั้งหมดนี่นะ เรามีชีวิตอยู่ เพื่อการปฏิบัติที่จะมองตัวเองในด้านในเนี่ยกวาดเอากิเลสตัณหาอุปาทานที่เป็นเครื่องรบอกรกใจร้อนอกร้อนใจ ให้มันเตียนโล่งเรื่อยไปเรื่อยไป ไม่มีวันหยุดนะ ทำไปจนตลอดชีวิตทีเดียว เพราะว่าไอ้เรื่องกิเลสตัณหาอุปาทานนี้มันเป็นของละเอียดมันเป็นของลึกซึ้ง เราก็ต้องพยายามประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะ กวาดเอาไอ้พวกกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยให้ออกไปจากสันดานได้เรื่อยๆแล้วก็จะได้พบเข้ากับความ สงบนะที่สงบจากความทุกข์ทั้งปวงได้ หรือว่ามีความสะอาดไม่มีความสกปรกอะไรเกิดขึ้นมา หรือมันเกิดขึ้นมาเราก็รู้จักขัดถูชำระ ชำระชาล้างได้ ทำให้จิตใจเนี่ยมีความสะอาดขึ้นมาได้ แล้วอย่างนี้มันเป็นข้อปฏิบัติ ที่รัดสั้นที่สุดแล้วนะที่เราไม่ต้องไปจำไปคิดอะไรขึ้นมามากมายเลยเนี่ย มันเป็นข้อปฏิบัติ ที่รวบรัดเอามาแต่ จิตที่มีความรู้อยู่เห็นอยู่สงบอยู่เท่านี้ มันก็รู้จักกิเลสตัณหาอุปาทานที่ก่อเกิดขึ้นมาในลักษณะอย่างไร แล้วมันก็ดับได้ปล่อยได้วางได้ หรือว่ามันไปยึดมั่นถือมั่นอะไรขึ้นมา มันก็รู้สึกว่านี่เป็นทุกข์นะทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่น หรือเพราะกิเลสตัณหาอะไรมันขึ้นมา ชักจูงให้ เชื่อมันและหลงเชื่อมันไปในลักษณะอย่างไรก็ตาม และในที่สุดไอ้ปัญญานี้ก็จับได้หมดนะ แปลว่ามันจับไอ้ความผิดถูกอะไรอยู่ในตัวเองเนี่ยแล้วก็ ก็พร้อมที่จะมีการปล่อยวางออกไป ไม่ยึดมั่นถือมั่นตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เรื่อยไปทีเดียวแล้วข้อปฏิบัติอย่างนี้นะ มันไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนี่ย คอยรักษาความสะอาดความสงบ ภายในจิตในใจเอาไว้เท่านั้น และไอ้กายวาจานี่มันก็คล้อยตามไปด้วย